เอาพี่น้องมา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  แซ่บๆมากันครับ อุ้ยตะเผ็ดแห้งเลยนะ กินแกมแคบหมูด้วยพี่น้อง
แดง
แคบหมูกรอบๆครับ ผักบัวลายครับวันนี้ บรรยากาศกระโตกครับฝนต้องเสียเบิ้งพี่น้อง ลิ้นย่อยปอกปอกอยู่พี่น้อง นี่กำลังสิมาครับ ฮ้อนๆเอาเว้าฝนที่ตกทั้งลมก็มาพี่น้องบรรยากาศก็ได้ มาครับผมมาเนี่ยมากินข้าวครับครูตั๋วครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับวันนี้ครับพบกับช่องครัวคุณตั๋วพี่น้องมาครับวันนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวกับยำสไบนางพี่น้องเสียงอ่อยๆยังไงเด้อพี่น้องโอ้ยเมื่อยหลายมื้อนี้สอนเจ็ดคาบครับ ผมไม่เห็นแห้งพี่น้องมา บ่ยังไรครับมาใส่รถครับนี่ครับกับหมูกรอบครับพี่น้อง หมูกรอบทางนั้นกะบักแตง บักบวบงูพี่น้องนะครับแล้วก็นี่ครับกินกับลาบด้วยพี่น้อง ใบบักตูมครับยอดบักตูม มาครับมากินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง ตำสไบนางพี่น้องมา บ่มีข้าวแล้วพี่น้องแล้วเนี่ย
ผักให้แบบ
พวก
ช้อน
ฝนกำลังตกพี่น้อง มีน้ำยังไงแล้วพี่น้องตุ่มนะ นะครับ เดี๋ยวมาสดๆเลยมัน ระวังน้ำครับ โอ้เข้าท่าครับเนี่ยบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง <coughs> เต็มปากเต็มคำหนึ่ง
โอ้
กรอบมาก มามาพี่น้องมา
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บครับ
คำใหญ่ๆมันเยอะ
ตำใส่แครอทผมนะครับ
ว่าเผ็ดอ่ะ
เผ็ดไหม เผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ด
พ่อพ่อ โอ้พ่อ
ซุปอะไรพี่น้องโอ้
เงาบ่
ตอนใหญ่ครับตอนยาว นุ่มกัน
มันแดงแครอท คุณดูแค่ม้วนเนี่ยเป็นดอกไม้ นะ
บายมันฝนตกมาพี่น้องบ่ตกซ้ำ
ตกปล่อยๆ
นิดหน่อยเงี้ย ปล่อยมา กรอบครับ
กินใบไม้ไหม
กินไม่เป็น
ใบไม้
กรอบฮะ
ทำยังไง หืม หืม ใช่จ้ะ
มาพี่น้องมา จับ พี่ครับพี่ครับ
อันนี้ก็กินได้มันสุกแล้ว
แม่ทำไมมันเป็นสีเนี้ย
ไม่ <laughs> แค่นั้นอะ
ตัดยอดมันออกแล้วใบผักตูมพี่น้อง งั้นพวงครับ
พ่อขี้
บ่
ต้นน้อย
ริ้ว
งามแฮะ ผักชีลิวกินได้เหรอ
เค็มมากแม่ใส่น้ำปลาเหรอ
ไอ้ปลา วาย
ยังหูเสือตัวก้อนนะ แซ่บครับ
อร่อยเหรอพ่อขี้ริ้ว
เช็ดพื้นมาแล้วจ้ะ
หืม
มาพี่น้องคำยังไงครับโอ้
ปากพ่อไม่พอคำเลย
คำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆจะได้อิ่มๆ ไม่เอา
มะเขือแก่
โอ้ย
แซ่บพี่น้อง
โอ้
หืม อะไรคะ
<laughs> น้ำร่วง
อ๋อ
กรอบมาก
ผ้าขี้ริ้วเยอะแต่มะละกอน้อย แม่เอาผ้าขี้ริ้ว
หืม
แม่เอาผ้าขี้ริ้วมาจากไหน
อ่ะเก็บเอา
เก็บมาจากไหน
เผ็ดบ่
พอดี
แม่เก็บผ้าขี้ริ้วมาจาก
จำมาพอดีพอดีครับ
แม่เก็บผ้าขี้ริ้ว
โอ้กรอบเนี่ย
มาจากดินเหรอ
อืม
วาย ได้แล้วทำไมเค็มขนาด
แย่บ่
บ้งเหงดับ
ไม่แย่
คักพี่น้องคัก
ข้างอ่อนๆอยู่เลย
เอาร้อนๆแบบโอ้ใส่กับซอยจุนะพี่น้องนะ
ลาบนัวเนาะ
หมดท่านได้กินงานเด้อพี่น้องเด้ออีกจักเดือนหน้าพุ่นตินะครับนี่โรคมันซากันพี่น้อง
อะไร
กรอบครับ
เผ็ด
เผ็ด อ๋อ
พ่อเคี้ยวอันนี้เหรอ
อืม นอนฟันถูกนะ
โอ้ <laughs>
มันก็จังใส่บักฮุงหลายอยู่ ตอนบักฮุงเสีย
กรอบ กรอบครับกรอบเนี่ยพี่น้อง
ตาหนักหู
จะอธิบายมั้งเนี่ย หมูกรอบกันเนี่ย โอ้เผ็ดครับ
ใช่เหรอลูก
เออเค็ม
เค็มอะไร
เค็มผ้าเคี้ยว
นะ นี่จืดๆ อืม
ตก
หอมเลย อยู่บ่เด้อพี่น้องอยู่บ่เด้อ
พี่
นี่ เออ
โอ้ย
กินได้ไหม เห็นไหม
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ด
สอนแบบนี้ได้พี่น้อง
กินแค่หมูนะ
สุดแล้วครับ
อิ่ม อิ่มแล้ว
คุยกับท่านผู้ชมหน่อย
แม่ทำไมแม่ไม่กินตรงนี้เลยอ่ะ อันนี้มันกินได้นะ
เหมือนหางหมู
กินได้
หางหมู นอก
กินได้ พ่ออันนี้กินได้
ได้
หางหมู
หมู
หอมไหม
มันกินได้แต่แม่ไม่กิน พ่อกิน
ไม่กินหรอก เอาวางไว้
ทำไมมันเขียวจัง โอ้ยไม่เอา กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ตัวเองกินโจ๊กมาแล้วไง
เพชรน้ำหนังนะพี่น้อง
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว แอบกินก่อน
ผมไม่กินเนาะ
กินหยัง
ตอนรีบกิน
อ๋อ
สะอาดดีพี่น้อง
ลวกน้ำร้อน
ซื้อมาจากเมโก้ด้วยพี่น้องเนี่ย
ล้างบักกูดพร้อมนะ
แยกไปสิบกว่าพี่น้อง มันมีบักข้าวคั่ว เลยตำมาพี่น้อง
มะเขือพวง
โอ้แซ่บ
โอ้
เห็นน้ำกรด
ไปหัวเสือ
มีหนอนเลย
วายนอน นี่ไงแม่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
มะเขือเทศ
ไหนเนี่ย
มะเขือเทศไหนอะหนอน ไม่มีหนอน
อย่าย่นมากพอ
กินได้หนอนกินได้ หนอนทอดยังอร่อยเลย
มันดักแด้พอ
แซ่บพี่น้อง
เราเกือบกินจนหมด
หืม
เราเกือบกินจนหมดเลยอ่ะ
มา
ผ้าคีริ้วหมดเกลี้ยง
อร่อย
โอ้ย
โอ้ยอะไร
น้ำปลาร้า
ตกใจหมด
โอ้
ไม่มีความเผ็ดของพริกเลยเนาะ
เปรี้ยว
พริกพันธุ์นี้ไม่เผ็ด พริกปลูกเอง
เปรี้ยวเน่าอะไรก่อน
พริกทำเอง
ปลูกเองเนี่ย พืชพันธุ์หลายอย่างของหลังนี่ครับ
แล้วเผ็ดก็ปลูกเอง
เป็นป่าเป็นสวนเนาะ กินจนพระท่านพี่น้อง ไม่ได้ไปใส่พี่น้อง ว่างๆแรงๆกะ ปลูกผักนี่แล้ว ซื้ออาหารมากักตุนไว้กะ
โอ้
อ้าว
อีกแล้ว
เป็นอาทิตย์เอา
ไปเลย
โอ้อีกแล้ว
นี่ออก
มันกระเด็นใส่เท้า ปลาร้าน้ำปลาร้า
แซ่บไหม
แซ่บ
บอกสดให้
เอาสุดออก
พี่นายไปไหน
นี่ไงไปตลาดนะ มัดเกี่ยงกลับพอดีมั้ย เอาน้ำมาไหม
ฮะ
ก็ขอน้ำหน่อย เนี่ย
เดี๋ยว คำหนึ่งก่อน
เขาท่าครับ โอ้แซ่บ อิ่มพอดีพอดีพี่น้อง thank you จวดน้ำพี่น้อง
Thank you very much.
โอ้
<laughs>
แซ่บ
เสียบหลาย เริ่มก่อน
โอเคครับมาเนี่ยโอ้ย
แม่กินคำนี้
เกี่ยงอัพพับเลยพี่น้องเอา แซ่บหลาย
เกลี้ยง
นะครับ
เราตั้งใจกินมาก
ยำสไบนางพี่น้อง ตำสไบนางบนยำมาเลยตำสไบนางใส่ตอนบกกุ้งครับใส่แครอทจังหน่อยพี่น้อง
ขนลุก ขนลุก
เอา
กินเยอะขนลุก
มีนี่ก็เมนูพิเศษครับหรือว่าบ่พิเศษกับหมูพี่น้องแซ่บมานี่โอ้ออกตัวนะพี่น้องอุ้ยหมดเมื่อเฮียบนแห้งพี่น้องสอนจนปากฟังหมดนะครับ เอาสำหรับครัวคุณตั๋วพี่น้องนะครับกับบรรยากาศอัน ไอ้ ฝนที่ตกครับฝนที่ตกวันนี้แรงๆจังหน่อยนะครับประมาณสัก4 โมง นะครับเอาเนื้อกินแบบแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับกับช่องครัวตัวนะครับเมียตุกกี้ครับน้องมิสุข้าแนวครับพี่น้องเจอกันใหม่เมนูหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวคุณตั๋วด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ